ไป
การทำส้มตำ ส้มตำดัก
น้ำเขียวตำบ้านลือโลก
โอ้ นั่น มาในชุดของ เอกลักษณ์ของชาวจังหวัดสุรินทร์เสื้อเขียว ผ้าถุง สวยงามมากค่ะเป็นไหมล้วนๆเลย เจ้าหวกมา พูน มีหอดนั่งไถเด้อนั่งคกนั่งคก นางครกนางครก
ร่วมด้วยช่วยกันอย่างเข้มแข็งในทุกๆตำบล
องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำเขียว นำโดยท่านนายกสัญชัยสมล้วนนายกอบตน้ำเขียวและกำนันตำบลน้ำเขียวค่ะ
บอกกันแบบเบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนียว เต็มเหนียวไปเลยพี่ เต็มที่ไม่ให้เธอ
ที่ไม่ได้
หมาคือโลเท
และไปล้อมือ เธออย่า บอกกันดังๆใจดวงนี้มีแค่เธอบอกกันแบบเบอร์ฉันรักเธอเต็มใจเธอ ลังเลทำไมไหมอย่ามาเกรงใจกันตั้งตาลงไปใจอย่าทำยึกยักจะรักเธอ เต็มเหนียวไปเลยพี่ เต็มที่ต้องมีเงิน
โอ้ โอ้
ไปและใช้ได้กันหน่อย
รังสันติสุขค่ะ
ขอบพระคุณครับ เรามีผู้สื่อข่าวช่องจอมไหมครับแม่
ค่ะช่องตอมช่องสเม็กช่องสงบ
มาช่องสงาม
มาบท
มาหมด
จันทร์ นะคะสุดหล่อแล้วก็วรวุฒิโปรโมชั่น
บอกกันแบบนี้
เต้นเลยค่ะเต้นเลยกำลังถ่ายภาพนะคะ
เลยพี่ไหมอย่ามาเกรงใจกัน
ถ่ายทอดทั่วประเทศไทยทั่วโลกดึงดุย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 ดึง
อีจางตำบักฮงมันบ่ยากโปรที่ อีจางตำบักฮงมันบ่ยากโปรที่ ยากโปร นั่งใจมันไล่เริ่มละที่นวงไอตอนตัวมีห่วงห่วงพระยาใส่เสียชิมเบิ้งว่านัวแล้วไปตามอีกที โอ้ยปฏิโทษมันเปียกมันเผ็ดเนี่ยเว้ย ตัว ทำได้ทำแล้วหายหัว ว้ายรถมึงอะเพียอีหลี ไปทั่วทั้ง ยวกโบกยวกโบกยวกโบก ยวกโบกยวกโบกยวกโบก เสียงดังจะดังฮอดหูจีนดาฮอดเมืองนอกเมืองนาฝรั่งมังคะเขาย่อง เว้ยเว้ยเว้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ดป้า ว่าหน้ามาให้ยายเนี่ยลูกมาเนี่ย แซ่บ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 
อะไรอยู่ในไหครับแม่